สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Yaris Ativ นะ หนึ่งจุดสอง High รุ่นท็อปสุดเลยครับ ปี สองพันยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด นะฮะ ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแล้วนะ ฟรีเงินดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะ หก ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนนะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ ภายในก็สวยๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะเป็นเบาะหนังนะฮะ ปุ่ม push start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ แอร์แบ็ก เอ บี เอส วิทยุเครื่องเล่นจอนะฮะ เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้ book service ครบนะฮะ กุญแจครบสองดอก ภายในสะอาดสวยใหม่กริบครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยฮะ มาดูซื้อสดก็ขับกลับบ้านได้เลยครับ เล่มพร้อมโอน ห้องเครื่องเดิมๆฮะ น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ เพจอาร์ค เพจมกอยู่ครบ สนใจดูรถได้ที่เขตบางแคนะฮะ กัลปพฤกษ์กรุงเทพครับ